ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นนกแสก นกเค้าแมว นกฮูก ฝันเห็นนกแสก ฝันเห็นนกแสก นกเค้าแมว นกฮูก แปลว่าอะไร นกแสก นกเค้าแมว นกฮูก รวมไปถึงอีกา เป็นนกแห่งลางร้าย เป็นนกแม่มด เป็นนกลางร้าย ลางไม่ดี เป็นนกของพวกแม่มด ฝันเห็นนกแสก นกเค้าแมว นกฮูกเนี่ย ท่านมีเกณฑ์จะได้ถ้วยรางวัล กำลังจะได้ถ้วยรางวัล จะมีเนี่ย จะมีคนยกย่องนะ ท่านมีเกณฑ์ได้ถ้วยรางวัล ช่วงเนี้ยมีคนน่ะจ้องเล่นงานท่าน มีคนคิดร้าย มีคน ตอนเนี้ยมีคนแอบดูท่านอยู่ห่างๆ มีคนไม่ดีแอบดูท่านอยู่ห่างๆ ท่านจะร่ำรวยมาก จะได้เงินก้อนโต ให้ระวังนะ จะมีคนน่ะกลั่นแกล้งใส่ร้าย จะมีคนกลั่นแกล้งใส่ร้าย ให้ระวังไสยศาสตร์ ให้ระวังถูกทำของ ควรจะไปวัด ควรจะไปวัด ไหว้พญานาค ควรจะไปวัดจีน ควรจะไปศาลเจ้าจีน ควรจะไปไหว้พญานาค ควรจะไปไหว้พญามังกร ท่านมีเกณฑ์จะถูกหวยด้วยนะคะ ท่านมีดวงที่จะได้เจอ หมอดูแม่นๆ หมอดูเก่งๆ ช่วงนี้คุณน่ะกำลังคิดมากนะ เพราะว่าท่านกำลังมีปัญหาหนักใจในครอบครัว พ่อแม่ของท่านทำให้ท่านเนี่ยไม่สบายใจ แต่ท่านก็จะได้รับข่าวดีนะ ศัตรูของท่านเนี่ยกำลังจะแย่ ศัตรูของท่านกำลังดวงตก ศัตรูกำลังป่วย ศัตรูจะเสียชีวิต ท่านที่แต่งงานแล้วมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้ลูกชายอ้วนขาวน่ารักค่ะ เลขนำโชค ศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่งเจ็ด รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจ กรุณาแอดไลน์มา กรุณาแอดไลน์มา เอจะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิปค่ะ